ณทะเลกว้างใหญ่ไพศาลมีเกาะลึกลับแห่งหนึ่งนามว่าเกาะมังกรซ่อน มันไม่มีอยู่ทั้งในแผนที่และภาพถ่ายดาวเทียม บนเกาะกักขังยอดฝีมือชั้นนำจากทั่วทุกสารทิศ ดุจเสือซุ่มมังกรซ่อน ส่วนข้าหลินห้าวสิบปีก่อนหลังตระกูลหลินถูกฆ่าล้างตระกูลท่านอาจารย์ก็พาข้ามาที่นี่ บัดนี้ได้รู้เบาะแสเกี่ยวกับญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อล้างแค้นและตามหาญาติข้าตัดสินใจจากเกาะมังกรซ่อน มุ่งหน้าสู่การเดินทางที่ไม่รู้จบข้ายืนอยู่กลางทะเลกว้างใหญ่ เบื้องหน้าคือเกาะที่ลึกลับอย่างยิ่ง เกาะมังกรซ่อนแห่งนี้ไม่ปรากฏร่องรอยบนแผนที่ ดาวเทียมก็ค้นหาไม่เจอ บนเกาะรวบรวมยอดฝีมือชั้นนำจากทั่วโลก เช่นเทพยุทธ เทพโอสถ เทพสังหาร เทพเจ้าโชคลาภ เป็นต้น พวกเขาเคยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วลา แต่เพราะเบื่อหน่ายเรื่องทางโลกและการแข่งแย่งอำนาจ จึงเลือกมาเก็บตัวที่นี่ ขณะนี้ทุกคนบนเกาะมังกรซ่อนมารวมตัวกัน ท่านอาจารย์หลงเอาเทียนน้ำตาคลอเบ้า พูดกับข้าเสียงสั่นเครือว่าหลินห้าว บัดนี้เจ้าอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว สิบ ปีผ่านไปไวเหมือนวันเดียวจริงๆ สิบ ปีก่อนตระกูลหลินประสบเคราะห์กรรมถูกฆ่าล้างตระกูล คนหลายร้อยชีวิตตายอย่างอนาถในคืนเดียว น่าสลดใจยิ่งนัก อาจารย์ผ่านมาพอดี ท่ามกลางกองเลือดศพดั่งภูเขา พบเจ้าที่ยังมีลมหายใจรวยรินอยู่ จึงพาเจ้ามายังเกาะมังกรซ่อนแห่งนี้ เมื่อได้ยินเรื่องความแค้นฝังลึก ข้ากำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว ในแววตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร ท่านอาจารย์พูดต่อว่าตลอดสิบปีมานี้ อาจารย์สืบเรื่องนี้อย่างลับๆมาตลอด เพิ่งจะได้เบาะแสสำคัญมา นอกจากพวกตาแก่อย่างพวกเราแล้ว เจ้าก็ไม่ใช่คนไร้ญาติขาดมิตร คดีในปีนั้น ในสำนวนคดีไม่พบบันทึกศพน้องสาวของเจ้า นางน่าจะยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ แม่ของเจ้ามีเพื่อนสนิทชื่อฉินซู่ซู่อยู่ที่เมืองเจียงหางประเทศเหยียน นางเป็นแม่ทูลหัวของเจ้าด้วย เจ้าไปหานางอาจจะได้ข่าวคราวน้องสาวเจ้า ข้าได้ฟังก็ชะงัก หรือว่าข้ายังมีครอบครัวอยู่จริง คิดดังนั้นหมัดที่กำแน่นก็คลายออก ในแววตาฉายแววคาดหวัง ท่านอาจารย์พูดต่ออาจารย์รู้ว่าเจ้าอยากจากไปนานแล้ว สิบปีมานี้เจ้าฝึกวิชาอย่างบ้าคลั่ง ไม่ใช่แค่เพื่อเอาชนะคนบนเกาะ แต่ยิ่งกว่านั้นคือเพื่อล้างแค้นให้ครอบครัวทวงคืนความยุติธรรม ก่อนหน้านี้อาจารย์ไม่ให้เจ้าออกจากเกาะ เพราะกลัวเจ้าจะถูกความแค้นครอบงำจนขาดสติ บัดนี้จิตใจเจ้าสุขุมมั่นคงแล้ว อาจารย์วางใจให้เจ้าจากไปได้ เกาะมังกรซ่อนไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรอยู่ โลกภายนอกอันกว้างใหญ่ต่างหากคือโลกของเจ้า ไปเถอะไปตามหาญาติใช้ชีวิตที่เจ้าควรใช้ จำไว้ไม่ว่าเจ้าอยากทำอะไร อาจารย์สนับสนุนเจ้าเสมอสิ่งที่เจ้าไม่อยากทำ ก็ไม่มีใครบังคับเจ้าได้ อาจารย์และเหล่าตาแก่บนเกาะมังกรซ่อน จะเป็นกำลังหนุนให้เจ้าเสมอ ผู้จบท่านอาจารย์มองไปยังผู้อาวุโสหลายท่านข้างๆ ให้พวกเขาแสดงน้ำใจบ้าง ผู้อาวุโสท่าทางภูมิฐานท่านหนึ่งยื่นบัตรแบล็กการ์ดให้ข้า บอกว่าข้างในเป็นค่าขนม ถ้าไม่พอใช้ให้ไปที่สมาคมการค้าซื่อไห่ ผู้อาวุโสในชุดคลุมดำยื่นป้ายเอวสีทองให้ บอกว่ามีป้ายราชันวัน ก็จะสามารถเรียกใช้กำลังของตำหนักราชันวันได้ ผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่ง มอบเข็มทองคำที่อยู่กับท่านมาค่อนชีวิตให้อย่างอาลัยอาวรณ์ เทพธิดาซาเลียให้จี้หยกแก่ข้า บอกว่านับแต่นี้ไปข้าคือเจ้าของเชียนจี เชียนจีจะรับใช้ข้าเพียงผู้เดียว ยังหยอกล้อว่าเชียนจีมีสาวงามมากมายดุจเมฆ ถูกใจคนไหนก็เลือกได้ตามใจชอบ ข้าไม่ได้ปฏิเสธ รับไว้ทั้งหมดทีละอย่าง การออกจากเกาะเข้าสู่โลกภายนอกครั้งนี้ ข้าต้องตามหาฆาตกรให้พบ สืบหาความจริง ล้างแค้นให้ครอบครัว และยังต้องตามหาน้องสาวที่หายไป ของที่เหล่าผู้อาวุโสมอบให้ย่อมมีประโยชน์แน่นอนทุกคนมองส่งข้าจากเกาะมังกรซ่อนรอจนร่างข้าลับหายไปพวกเขาก็โห่ร้องยินดีฉลองกันมีคนพูดว่าในที่สุดท่านอาจารย์ก็ทำเรื่องที่เป็นเรื่องเป็นราวเสียทียังบอกว่าในที่สุดก็ส่งตัวป่วนอย่างข้าไปได้เสียทีไม่อย่างนั้นกระดูกแก่ๆคงถูกข้าหักหมดแล้วส่วนท่านอาจารย์พึมพำกับตัวเองว่าเขาไปแล้วพวกเราสบายขึ้นแล้วแต่จอมมารจุติเกรงว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากออกจากเกาะมังกรซ่อนข้ายังไม่รีบไปหาแม่ทูลหัวแต่เดินทางไปยังโลกมืดฝั่งตะวันตกเพียงลำพังต้องการทดสอบฝีมือของตัวเองตอนอยู่บนเกาะมังกรซ่อนพวกตาแก่นั่นถูกข้าซ้อมจนย่ำแย่มักจะท้าทายให้ข้าไปโลกมืดฝั่งตะวันตกถ้าเก่งจริงบอกว่ายอดฝีมือที่นั่นสามารถสั่งสอนข้าให้รู้จักที่ต่ำที่สูงได้ง่ายๆแต่เมื่อข้ามาถึงดินแดนแห่งนี้กลับพบว่าที่เรียกกันว่าราชันราตรีราชันทมินราชันนักฆ่าพวกราชันเหล่านี้ฝีมือก็แค่ระดับนี้เพียงครึ่งเดือนสั้นๆข้าอาศัยเพียงสองหมัดเหล็กจัดการยอดฝีมือในโลกมืดไปทั่วพวกเขาถูกข้าซ้อมจนฟ้าดินกลับตาลปัตรพอเห็นหน้าข้าก็คุกเข่าอ้อนวอนให้ข้ารับช่วงต่ออำนาจเป็นผู้นำดังนั้นชื่อของจอมมารจึงเริ่มแพร่สะพัดในโลกมืดก่อนจากนั้นก็ดังไปทั่วโลกทำให้ผู้คนหวาดผวาเมื่อได้ยินชื่อข้าถอนหายใจยาวเฮ้อโดนตาแก่พวกนั้นหลอกอีกแล้วโลกมืดฝั่งตะวันตกจะมีราชันอะไรกันมีแต่พวกไร้ค่าทั้งนั้นเสียเวลาจริงๆจากนั้นเรียกรถตรงไปยังสนามบินข้าควรไปประเทศเหยียนแล้วในขณะเดียวกันณกองบัญชาการหลงจูประเทศเหยียนทหารนายหนึ่งรายงานต่อหัวหน้าหลงจูว่าเป้าหมายของข้าคือประเทศเหยียนหัวหน้าหลงจูตกใจมากรีบสั่งให้ตรวจสอบสาเหตุและเมืองที่ข้าจะไปและแจ้งไปยังกองบัญชาการรบแห่งประเทศเหยียนให้ทุกหน่วยเข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมรบระดับสูงสุดหลงจูจับตาดูความเคลื่อนไหวของข้ามาตลอดเพราะในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาข้ากวาดล้างโลกมืดฝั่งตะวันตกด้วยท่าทีไร้เทียมทานได้รับฉายาจอมมารบัดนี้เมื่อรู้ว่าข้าจะไปประเทศเหยียนพวกเขาก็แตกตื่นกันหมดข้าไม่ได้ปิดบังการเดินทางเป็นพิเศษโดยสารเครื่องบินพาณิชย์ไปยังประเทศเหยียนเมืองเจียงหางถูกหลงจูสืบพบอย่างรวดเร็วพวกเขารีบแจ้งกองบัญชาการรบเจียงหยางให้ระดมกำลังพลปิดล้อมสนามบินและเรียกสี่ราชันมังกรของหลงจูให้รีบเดินทางไปยังเจียงหยางอีกด้านหนึ่งชินสู้สู้ได้รับโทรศัพท์จากข้าตอนแรกนางคิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังจะวางสายข้ารีบเอ่ยชื่อพ่อแม่และกล่าวถึงโศกนาฏกรรมฆ่าล้างตระกูลหลินนางจึงเชื่อว่าเป็นข้าน้ำตาไหลนองหน้าทันทีความคิดย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนหลังจากการฆ่าล้างตระกูลหลินในปีนั้นนางเคยสืบหาแต่ไม่พบร่างข้ากับน้องสาวและเคยไหว้วานคนให้ช่วยตามหาแต่ก็ไร้ข่าวคราวบัดนี้เมื่อได้รับโทรศัพท์จากข้าในที่สุดนางก็เชื่อว่าพวกเราพี่น้องยังมีชีวิตอยู่นางถามอย่างตื่นเต้นว่าข้าอยู่ที่ไหนข้าบอกว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่งขึ้นเครื่องบินกำลังจะไปเจียงหยางเพื่อพบนางชินสู้สู้วางสายแล้วก็เรียกกัวจื้อกังสามีและกัวเสี่ยวยาลูกสาวมากัวเสี่ยวยากำลังแต่งหน้าถูกเร่งออกมาจึงหน้าตาบูดบึ้งชินสู้สู้ประกาศข่าวดีนี้อย่างตื่นเต้นแต่กัวจื้อกังกลับรู้สึกว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลกังวลว่าจะเป็นมิจฉาชีพชินสู้สู้คิดว่าข้ากลับมาจากต่างประเทศไม่จำเป็นต้องหลอกลวงพวกเขาจากนั้นชินสู้สู้พูดกับกัวเสี่ยวยาว่าตอนนั้นแม่กับป้าหลินป้าของลูกได้มั่นหมายพวกเจ้าไว้ตั้งแต่เด็กห้าวเอ๋อก็คือคู่มั่นของลูกนะลูกไม่มีแฟนใช่ไหม คราวนี้ห้าวเอ๋อกลับมาพวกจะลองคบหากันดูดีๆรอให้ถึงเวลาเหมาะสมก็แต่งงานกันฮ่าฮ่านี่เรียกว่ามงคลซ้อนมงคลกัวเสี่ยวยาทั้งอายทั้งตกใจแม่คะแม่ล้อเล่นใช่ไหมคะหนูไม่เคยได้ยินเลยทำไมจู่ๆถึงมีสัญญามั่นหมายได้แต่ถึงแม้นางจะเขินอายในใจก็ยังคงคาดหวังอยู่บ้างเพราะอย่างไรเสียข้าก็เป็นนักเรียนนอกและความฝันสูงสุดของนางคือการไปต่างประเทศนี่ดูเหมือนจะเป็นโอกาสสองชั่วโมงต่อมาชินสู้สู้พาสามีและลูกสาวรีบมายังสนามบินเจียงหยางแต่กลับได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าสนามบินถูกปิดล้อมทั้งหมดห้ามบุคคลใดเข้าโดยเด็ดขาดไม่เพียงแค่นั้นยังมีรถรบวิ่งเข้ามาไม่ขาดสายรถรบและทหารปิดล้อมสนามบินจนแน่นหนากัวจื้อกังไม่อยากจะเชื่อคาดเดาว่าเกิดเรื่องใหญ่อะไรหรือเปล่ากัวเสี่ยวยาพูดเสริมหรือว่ามีผู้ก่อการร้ายบุกมาที่เจียงหยางทำเอาฉินสู้สู้ตกใจกลัวนางกังวลว่าข้าจะลงเครื่องบินตอนนี้แล้วเกิดเรื่องตระกูลหลินประสบเคราะห์กรรมมามากพอแล้วตอนนั้นมีคนตะโกนว่าสี่ราชันมังกรของหลงจูใกล้จะมาถึงแล้วให้รีบกระจายฝูงชนไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปฉินสู้สู้และครอบครัวถูกไล่ให้ออกห่างจากทางเข้าออกกัวเสี่ยวยาเห็นนักรบสี่คนในชุดเกราะเดินเข้ามาในสนามบินปรากฏว่าเป็นสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรเธอดูตื่นเต้นอยากจะขอถ่ายรูปด้วยแต่ถูกกัวจื้อกังรีบห้ามไว้ในขณะเดียวกันเครื่องบินที่ผมนั่งก็ลงจอดพอลงจากเครื่องบินก็เห็นทหารอาณาจักรเหยียนติดอาวุธครบมืออยู่รอบด้านสี่คนที่นำหน้ามีรัศมีทรงพลังผมจำได้ทันทีว่าเป็นราชามังกรบูรพาหลี่เซี่ยวเทียนราชามังกรประจิมซูเซิ่งหลงราชามังกรทักษิณไม้จวินเฟยและราชามังกรอุดรเหลียงจงเฉิงหลี่เซี่ยวเทียนบอกให้ผมหยุดบอกว่าอาณาจักรเหยียนไม่ใช่ที่ที่ผมควรมาได้เตรียมเครื่องบินส่วนตัวไว้แล้วให้ผมจากไปผมถามกลับว่าทำไมจะกลับบ้านไม่ได้ทั้งยังปล่อยสัญญาณอันตรายออกมาหลี่เซี่ยวเทียนบอกว่าผมมีสถานะพิเศษเข้าประเทศไม่ได้ผมทำหน้าเคร่งขรึมถามว่าถ้าจะยืนกรานอยู่ต่อละจะทำอย่างไรเขาบอกว่าคงทำได้แค่เชิญผมออกไปพร้อมทั้งชี้ให้ดูสถานการณ์ล้อมรอบผมเรียกพวกเขาอย่างดูถูกว่าเป็นมดปลวกยังบอกอีกว่าสามารถทำให้สนามบินนองเลือดได้และสามารถเรียกกองทัพนับล้านได้เพราะฉายาเฉวียนหมอจอมมารของผมในโลกมืดฝั่งตะวันตกไม่ใช่พวกอ่อนหัดมีกองกำลังนับไม่ถ้วนยอมสวามิภักดิ์ต่อผมหลี่เซี่ยวเทียนไม่กล้าตัดสินใจโดยพลการหลังจากติดต่อประมุขของบรรพชนมังกรแล้วพวกเขาตัดสินใจให้ผมเข้าเมืองเจียงหยางได้แต่ต้องหาคนค้ำประกันผมโยนบัตรทองคำดำออกไปส่งๆแล้วหยิบป้ายอาญาสิทธิ์เทียนหวังและจี้หยกออกมาบอกว่าถ้ายังไม่พอพวกเขาก็ยังมีอีกพวกเขาจำบัตรทองคำดำได้ถามความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเทพเจ้าโชคลาภสตาร์เดอร์ไมล์ผมบอกว่าตาแก่นั่นเป็นลูกน้องผมพวกเขาจำป้ายอาญาสิทธิ์เทียนหวังและจี้หยกได้อีกทำให้รู้ว่าผมไม่เพียงแต่เป็นประธานสมาคมการค้าสี่ทะเลมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกยังสามารถเรียกใช้กองกำลังของตำหนักเทียนหวังได้ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเจ้าสำนักเชียนจีเกิกเอผมอยากได้เงินก็มีเงินอยากได้คนก็มีคนแถมยังมีองค์กรข่าวกรองที่เก่งกาจที่สุดและยังเป็นผู้นำของกองกำลังมากมายในโลกมืดฝั่งตะวันตกพลังแข็งแกร่งน่าตกตะลึงพวกเขายังไม่หลีกทางอีกผมโกรธแล้วก้าวเท้าออกไปพื้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแรงกดดันมหาศาลตกลงบนร่างของสี่ราชามังกรในทันทีตูบ บรรพชนมังกรสี่ราชามังกรถูกแรงกดดันที่ผมปล่อยออกมากดจนคุกเข่าลงกับพื้นพวกเขาเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบากมองมาที่ผมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวก่อนหน้านี้ของที่ผมเอาออกมาเพียงทำให้พวกเขาตกตะลึงแต่แรงกดดันที่เหมือนภูเขานี้ทำให้ในใจของพวกเขาสั่นสถานราวกับคลื่นยักษ์โหมกระหน่ำพวกเขาคิดในใจในฐานะสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรออกรบไปทั่วสารทิศไม่เคยพ่ายแพ้เผชิญหน้ากับทหารรับจ้างต่างชาติก็ไม่เคยหวาดหวั่นแต่ต่อหน้าผมยังไม่ทันได้ลงมือก็พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงผมแข็งแกร่งเกินไปการฆ่าพวกเขาเหมือนบี้ลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆผมแจ้งจุดประสงค์ว่ามาอาณาจักรเหยียนเพียงเพื่อกลับบ้านมาดูและถือโอกาสหาคนสองสามคนเพื่อจัดการเรื่องส่วนตัวเล็กน้อยแค่นั้นเองใครกล้าขวางผมอีกผมจะฆ่ามันหากฟ้าจะขวางผมผมก็ไม่รังเกียจที่จะทะลวงฟ้าให้เป็นรูรัศมีอันทรงพลังทำให้สี่ราชามังกรหวาดกลัวอย่างยิ่งใบหน้าของหลี่เซี่ยวเทียนซีดขาวฝืนทนแรงกดดันมหาศาลลุกขึ้นยืนสั่งให้วางอาวุธลงแล้วปล่อยผมไปเขาไม่ต้องการทำให้เรื่องใหญ่โตยังบอกอีกว่าหากผมอยู่ในอาณาจักรเหยียนหากมีเรื่องใดที่ต้องการให้ตระกูลมังกรช่วยเหลือก็ติดต่อได้โดยตรงผมปฏิเสธความหวังดีของเขาบอกพวกเขาอย่ามายุ่งกับผมจากนั้นก็จากไปอย่างรวดเร็วรอจนพวกเขาได้สติผมก็หายตัวไปแล้วมีคนอยากจะตามไปหลี่เซี่ยวเทียนคิดว่าตอนนี้ถ้าตามไปเกรงว่าจะเกิดความเข้าใจผิดตัดสินใจรอหาโอกาสที่เหมาะสมค่อยนำของไปคืนในขณะเดียวกันชินสู้สู้ที่อยู่นอกสนามบินกำลังจะโทรหาผมก็ได้ยินผมเรียกเธอว่าแม่บุญธรรมเธอเห็นผมใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาเหมือนของราคาถูกตามแผงลอยไม่เหมือนคนที่กลับมาจากต่างประเทศเลยสักนิดแต่ชินสู้สู้ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้ดึงผมไปพิจารณาดูรู้สึกว่าผมมีส่วนคล้ายกับแม่ของผมอยู่หลายส่วนแต่กัวจื้อกังกับกัวเสี่ยวอย่าเห็นการแต่งตัวของผมแบบนี้ก็มีสีหน้าผิดหวังกัวเสี่ยวอย่าพึมพำว่าไม่เห็นเหมือนพวกกลับจากนอกใบหน้าเต็มไปด้วยความดูถูกกัวจื้อกังสายหน้าไม่หยุดสงสัยว่าผมคงไปไม่รอดในต่างประเทศเลยหนีมาหลอกเอาเงินผมกลัวว่าแม่บุญธรรมจะไม่ยอมรับผมรีบเล่าเรื่องที่แม่เคยเล่าให้เธอฟังจึงคลายความสงสัยของเธอได้แม่บุญธรรมแนะนำกัวจื้อกังและกัวเสี่ยวอย่าให้ผมรู้จักผมทักทายอย่างสุภาพกัวจื้อกังตอบแบบขอไปทีกัวเสี่ยวอย่าเมินผมโดยตรงก้มหน้าเล่นมือถือแม่บุญธรรมพูดอย่างกระตือรือร้นว่าต่อไปจะดูแลผมเหมือนลูกแท้ๆจะพาผมกลับบ้านระหว่างทางแม่บุญธรรมอยากให้ผมกับกัวเสี่ยวอย่าทำความรู้จักกันแต่เธอเอาแต่เล่นมือถือบรรยากาศน่าอึดอัดแม่บุญธรรมเพื่อทำลายความเงียบถามผมเรื่องการปิดสนามบินและเรื่องสี่ราชามังกรแห่งตระกูลมังกรผมเล่าตามจริงว่าเป็นเพราะพวกเขากลัวผมจะก่อเรื่องวุ่นวายผมหาคนค้ำประกันแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วกัวเสี่ยวอย่าถึงเงยหน้ามองผมแวบหนึ่งในแววตาเต็มไปด้วยความดูถูกคิดว่าผมกำลังโม้ยังบอกว่าผมเป็นบ้าบอกแม่บุญธรรมอย่าให้ผมอยู่ที่บ้านส่งโรงพยาบาลบ้าไปเลยกัวเสี่ยวอย่าเห็นสภาพซอมซ่อของหลินห้าวเดิมทีก็ผิดหวังอยู่แล้วตอนนี้ยังได้ยินหลินห้าวโม้ไม่ลืมหูลืมตายังคิดจะดูหมิ่นสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรเพื่อยกสถานะตัวเองขึ้นกัวเสี่ยวอย่าก็โกรธขึ้นมาทันทีจนทำอะไรไม่ถูกสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรเป็นไอดอลของกัวเสี่ยวหยาคำพูดและการกระทำของหลินห้าวเป็นการดูหมิ่นสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรอย่างชัดเจน ยิ่งเป็นการดูหมิ่นสติปัญญาของครอบครัวเธอ กัวเสี่ยวยาทนไม่ได้แล้ว โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงว่าเธอกับหลินห้าวมีสัญญามั่นหมาย กัวเสี่ยวยาก็รู้สึกแย่ไปหมด การต้องแต่งงานกับคนแบบนี้ไปตลอดชีวิต สู้ให้เธอไปตายเสียดีกว่า กัวเสี่ยวยาอยากจะส่งหลินห้าวไปให้พ้นพ้นทันที แม้แต่ชินสู้สู้ก็รู้สึกว่าหลินห้าวทำเกินไปหน่อย ห้าวเอ๋อเรื่องล้อเล่นของลูกนี่ไม่ตลกเลยนะ ชินสู้สู้เห็นแก่ความเป็นพี่น้องกับแม่ของเขา จึงอดทนเกลี้ยกล่อมสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกร มีสถานะที่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การที่ลูกเอาพวกเขามาล้อเล่นเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ถ้าหากคำพูดนี้ไปเข้าหูพวกเขา จะนำความเดือดร้อนครั้งใหญ่มาให้พวกเราได้ แม่บุญธรรมไม่สนว่าลูกจะเป็นอย่างไรในต่างประเทศ แต่ในเมื่อกลับมาแล้ว แม่บุญธรรมหวังว่าลูกจะอยู่กับความเป็นจริง ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ครับแม่บุญธรรมหลินห้าวขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าพวกเขาไม่เชื่อตัวเอง ก็เลยขี้เกียจอธิบาย จริงสิห้าวเอ๋อตอนอยู่ต่างประเทศลูกทำอะไรบ้าง กลับมาครั้งนี้มีแผนจะทำอะไรต่อ ชินสู้สู่อยากจะทำความเข้าใจอดีตของหลินห้าวก่อน ถึงจะสามารถวางแผนชีวิตในอนาคตให้เขาได้ แม่บุญธรรมครับตอนอยู่ต่างประเทศผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่เรียนรู้วิชาความรู้บางอย่างจากคนแก่สองสามคน ชินสู้สู้ค่อนข้างตกใจ เพราะในความคิดของพวกเขาที่หลินห้าวบอกว่าเรียนรู้วิชาความรู้จากคนแก่สองสามคน นั่นต้องหมายถึงไปเป็นขอทานอยู่ต่างประเทศแน่ๆ คิดว่าเป็นทักษะการขอทาน น่าสงสารจริงๆ ชินสู้สู้นึกถึงว่าหลินห้าวไปเป็นขอทานอยู่ต่างประเทศถึงสิบปี นอนข้างถนนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดใจ ส่วนกัวเสี่ยวยาก็ยกมือขึ้นปิดจมูกทำท่ารังเกียจ ถึงกับขยับตัวออกห่างไปอีก อยากจะรักษาระยะห่างจากขอทานที่มาจากต่างประเทศให้มากขึ้น แม่บุญธรรมครับการกลับมาครั้งนี้ของผม นอกจากมาเยี่ยมแม่บุญธรรมแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือต้องตามหาเสี่ยวเสวียให้พบ และถือโอกาสสืบหาคนที่ลงมือทำร้ายตระกูลหลิน พูดถึงตรงนี้หลินห้าวกำหมัดแน่น แววตาฉายแววอำมหิตผมต้องแก้แค้นให้ตระกูลหลินที่ตายอย่างอนาถ ทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม เมื่อได้ยินดังนั้นรอยยิ้มของชินสู้สู้ก็ค้างอยู่บนใบหน้า คิดในใจว่าเด็กคนนี้ทำไมยังคิดเรื่องแก้แค้นอีก ศัตรูของตระกูลหลินแข็งแกร่งมาก เขาไม่รู้หรือไง ชินสู้สู่นึกถึงความโหดร้ายของฆาตกร อดไม่ได้ที่จะกังวล อีกทั้งเรื่องนั้นก็ผ่านมาสิบปีแล้ว คนที่ลงมือในตอนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนานแล้ว ไม่ต้องพูดถึงหลินห้าวเลย แม้แต่กองตรวจการก็ยังสืบไม่พบ ห้าวเอ๋อเรื่องแก้แค้นอย่าพูดถึงอีกเลย การที่ลูกกับเสี่ยวเสวียรอดชีวิตมาได้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือตามหาเสี่ยวเสวียให้พบ ลูกต้องฟังแม่บุญธรรมนะ เลิกล้มความคิดที่จะแก้แค้นให้เร็วที่สุดรู้ไหม ห้าวเอ๋อตอนนี้ลูกก็อย่าเพิ่งคิดมาก ตอนนี้พักอยู่ที่บ้านแม่บุญธรรมก่อนเที่ยวเล่นให้สบายใจสักสองสามวัน แล้วค่อยหางานทำ พวกเรามีมือมีเท้า ไม่ถึงกับต้องอดตายหรอก พยายามเข้านะ ถ้าลูกมีอนาคตที่ดี พ่อแม่ของลูกบนสวรรค์เห็นแล้วก็จะสบายใจ แม่บุญธรรมเชื่อว่า พ่อแม่ของลูกก็คงไม่อยากเห็นลูกจมอยู่กับความแค้น พวกท่านคงอยากเห็นลูกอยู่อย่างสงบสุขมากกว่า หลินห้าวรู้ว่าแม่บุญธรรมต้องการปกป้องเขา เพื่อไม่ให้แม่บุญธรรมต้องกังวล หลินห้าวจึงทำได้เพียงตอบตกลง ตอนนั้นเองโทรศัพท์ของกัวเสี่ยวยาก็ดังขึ้นคุณชายหลี่ สวัสดีค่ะเสี่ยวยารับสาย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสี่ยวยา ผมเพิ่งเห็นข้อความ คุณบอกว่าอยากไปสมัครงานที่สมาคมการค้าสีทะเลใช่ไหม เสียงผู้ชายดังมาจากในโทรศัพท์ใช่ค่ะ คุณชายหลี่ได้ยินว่าคุณชายหลี่ทำงานอยู่ที่สมาคมการค้าสีทะเล ฉันก็เลยอยากจะสอบถามหน่อยว่าถ้าฉันไปสมัครจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะมากสิเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับผมไม่ใช่เหรอคุณชายหลี่รับประกันเซียวยาคุณวางใจไปสมัครได้เลยเดี๋ยวผมช่วยวิ่งเต้นให้คุณได้เข้าทำงานแน่นอนเยี่ยมไปเลยค่ะงั้นฉันต้องขอบคุณคุณชายหลี่ล่วงหน้าเลยนะคะไว้โอกาสหน้าจะเลี้ยงข้าวคุณชายหลี่ค่ะกัวเสี่ยวยาดีใจมากในเวลาสำคัญแบบนี้คุณชายหลี่นี่แหละที่พึ่งพาได้ไม่เหมือนบางคนที่เอาแต่พูดเก่งไปวันๆกัวเสี่ยวยาวางสายรีบบอกข่าวดีกับพ่อแม่ลินห้าวได้ยินกัวเสี่ยวยาบอกว่าจะไปสมัครงานที่สมาคมการค้าสีทะเลก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าเสี่ยวยาเธออยากไปสมาคมการค้าสีทะเลไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้เองกัวเสี่ยวอย่าทำหน้าตาดูถูกคำพูดมาถึงริมฝีปากแต่ก็กลัวจะทำให้แม่โกรธจึงรีบเปลี่ยนคำพูดคุณจัดการเหรอคุณจะจัดการให้ฉันไปอยู่ที่สมาคมการค้าสีทะเลตรงหน้าประตูวางชามขอทานใช่ไหมในแววตาของเธอเต็มไปด้วยความรังเกียจคิดว่าผมเป็นขอทานแล้วยังชอบวางท่าอีกผมกำลังจะอธิบายกัวจื้อกังก็ตำหนิผมอย่างรุนแรงลินห้าวไม่ใช่ว่าฉันอยากจะว่าแกนะแกโตป่านนี้แล้วอย่าเอาแต่ขี้โม้ได้ไหมรู้ไหมว่าสมาคมการค้าสีทะเลน่ายิ่งใหญ่แค่ไหนเป็นอันดับหนึ่งของโลกคนนับไม่ถ้วนแย่งกันแทบตายก็ยังเข้าไม่ได้แกอย่าพูดมั่วซั่วอย่าทำให้ตระกูลหลินขายหน้าเลยแม้ฉินสู้สู้จะรู้สึกว่าผมไม่ถูกแต่ก็เห็นใจในความลำบากของผมจึงบอกให้กัวจื้อกังพูดน้อยลงหน่อยตั้งใจขับรถไปผมรู้สึกจนปัญญาสมาคมการค้าสีทะเลเป็นของผมจริงๆการจัดหางานให้กัวเสี่ยวอย่าเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวแต่พวกเขากลับไม่เชื่อผมแต่ผมก็ขี้เกียจอธิบายแล้วตั้งใจจะใช้ความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์ตอนนั้นเองกัวเสี่ยวอย่าก็พูดอย่างตื่นเต้นว่าเจอข่าวในเน็ตเมืองเจียงหางจะจัดงานเฉลิมฉลองต้อนรับแขกคนสำคัญจากต่างแดนในวันพรุ่งนี้ถึงตอนนั้นคนใหญ่คนโตในเมืองเจียงหยางจะเข้าร่วมงานทั้งหมดกัวจื้อกังตื่นเต้นมากรีบถามเงื่อนไขการเข้าร่วมเมื่อรู้ว่าต้องใช้บัตรเชิญก็ให้กัวเสี่ยวอย่าลองถามคุณชายหลี่ดูส่วนผมได้รับข้อความจากราชามังกรบุญพาหลี่เซี่ยวเทียนทางการเมืองเจียงหยางเพื่อลดผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้จึงตัดสินใจจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นก็เป็นการเอาใจผมด้วยหวังว่าผมจะให้ความร่วมมือผมคิดว่าในงานฉลองมีคนเยอะอาจจะสืบข่าวของเสี่ยวเสวียได้ก็เลยตอบตกลงไปเมื่อได้ยินกัวจื้อกังบอกว่าอยากเข้าร่วมงานฉลองผมจึงพูดขึ้นมาลอยๆว่าพ่อบุญธรรมครับถ้าพวกท่านอยากไปผมพาเข้าไปได้ไม่ต้องใช้บัตรเชิญหรอกพอได้แล้วแกไม่พูดไม่มีใครว่าแกเป็นใบ้หรอกนะกัวเสี่ยวยาที่กำลังโทรหาคุณชายหลี่ก็โกรธจนหน้าแดงทันทีแต่ผมจากนั้นเธอก็พูดกับคุณชายหลี่ต่อฮัลโหลคุณชายหลี่ขอโทษที่รบกวนนะคะพอจะช่วยหาบัตรเชิญงานฉลองวันพรุ่งนี้ให้สักสองสามใบได้ไหมคะคุณชายหลี่ลังเลเล็กน้อยกัวเสี่ยวอย่ารีบแสดงท่าทีว่าจะขอบคุณอย่างงามแต่คุณชายหลี่กลับถามผมเหมือนได้ยินคนพูดว่าไม่ต้องใช้บัตรเชิญก็พาคุณเข้าไปได้ผมไม่ได้ยินผิดใช่ไหมกัวเสี่ยวอย่าถลึงตาใส่ผมอย่างแรงรีบอธิบายคุณชายหลี่คุณได้ยินผิดแล้วค่ะคนที่พูดเป็นโรคประสาทคุณอย่าไปเชื่อนะคะคุณชายหลี่เตือนให้เธอระวังตัวแล้วพูดต่อว่าครั้งนี้เมืองเจียงหางจัดงานฉลองต้อนรับแขกคนสำคัญจากต่างแดนที่มีสถานะสูงส่งมากแม้แต่สี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรก็เป็นเพียงผู้ติดตามผู้เข้าร่วมล้วนเป็นบุคคลสำคัญผมพอจะหาบัตรเชิญได้แต่ไม่มากเห็นแก่ความเป็นเพื่อนอย่างมากก็ให้คุณได้แค่ใบเดียวกัวเสี่ยวอย่าตื่นเต้นมากใบเดียวก็ยังดีค่ะคุณชายหลี่เก่งจริงๆขอบคุณมากนะคะคุณชายหลี่บอกว่าพรุ่งนี้ผมรอคุณอยู่ที่หน้าโรงแรมเจียงหยางแกรนจะพาคุณเข้าไป อย่าลืมมารอแต่เนิ่นๆนะวางสายโทรศัพท์กัวเสี่ยวหยาก็จ้องมองผมอย่างโกรธเคืองหลินห้าวแกอย่าพูดจาเหลวไหลเกือบจะทำเสียเรื่องของฉันแล้วไหมล่ะจากนั้นก็บอกกัวจื้อกังด้วยสีหน้าเสียดายพ่อคะคุณชายหลี่ให้บัตรเชิญฉันมาได้แค่ใบเดียวผมเพิ่งจะคิดจะบอกว่าจะพาพวกเขาเข้าไปก็ถูกกัวเสี่ยวอย่าขัดจังหวะแกหุบปากไปเลยในใจเธอคงกำลังคิดว่าผมหน้าด้านขนาดนี้ได้ยังไงเอาแต่ขี้โม้กัวจื้อกังรู้สึกเสียดายมากไม่ได้ใส่ใจคำพูดของผมเลยบอกให้กัวเสี่ยวอย่าไปร่วมงานฉลองคนเดียวไปทำความรู้จักกับคนใหญ่คนโตให้มากๆแต่กัวเสี่ยวอย่ากลับทำตัวเป็นเด็กดีพูดว่าพ่อคะหนูรู้ว่าพ่อกำลังกังวลเรื่องบริษัทงานฉลองครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีบัตรเชิญให้พ่อไปนะคะพ่ออาจจะหาเงินลงทุนได้ก็ได้กัวจื้อกังรู้สึกซาบซึ้งใจมากรู้สึกว่าลูกสาวเข้าใจเหตุผลไม่เหมือนผมที่เป็นไอ้ขี้เกียจเอาแต่พูดจาเหลวไหลผมก็เลยไม่พูดอะไรอีกตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะพาพวกเขาเข้าไปโดยตรงเลยใช้ความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์ไม่นานพวกเราก็มาถึงหมู่บ้านจัดสรรซินซื่อเจียครอบครัวของชินสู้สู้อาศัยอยู่ที่นี่แม่บุญธรรมเป็นห่วงผมบอกผมว่าไม่ต้องเกรงแต่กัวจื้อกังกลับดึงแม่บุญธรรมเข้าไปในห้องตำหนิเธอที่ไม่ควรให้ผมอยู่ที่บ้านบอกว่าผมไม่มีความเป็นผู้ใหญ่นิสัยไม่ดียังกังวลว่าผมจะทำไม่ดีกับกัวเสี่ยวหยาไม่ยอมให้ผมเป็นลูกเขยเด็ดขาดแม่บุญธรรมลังเลเล็กน้อยเสนอว่าให้ผมอยู่ไปก่อนสักสองสามวันพอหางานได้แล้วค่อยย้ายออกไปกัวจื้อกังถึงยอมตกลงที่ห้องนั่งเล่นกัวเสี่ยวอย่าเตือนผมอย่าคิดอะไรกับบ้านเธอยังบอกอีกว่าไม่ชอบผมแล้วก็วิ่งขึ้นข้างบนไปผมรู้สึกงงๆผมยังไม่ได้บอกสักหน่อยว่าชอบเธอที่มาที่นี่ก็เพราะแม่บุญธรรมคือญาติสนิทที่สุดของผมในเมืองเจียงหยางตอนนั้นแม่บุญธรรมเรียกผมเข้าไปในห้องบอกผมว่าผมกับกัวเสี่ยวอย่ามีสัญญามั่นหมายกันอยู่ให้ผมตั้งใจทำงานหาเงินพยายามทำให้เสี่ยวอย่ายอมรับผมให้ได้ผมตกใจมากแต่ก็เข้าใจการที่แม่ทำสัญญามั่นหมายไว้แสดงว่าไม่ได้เห็นแม่บุญธรรมเป็นคนนอกผมจะทำให้แม่ผิดหวังไม่ได้ส่วนท่าทีของกัวเสี่ยวอย่าไม่สำคัญสำหรับผมเท่าไหร่เวลาตีสามกว่าทุกคนกำลังหลับไหลร่างสองร่างปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆนอกวิลล่าของตระกูลกัวผมลืมตาขึ้นทันทีพลิกตัวลงจากเตียงค่อยๆเปิดหน้าต่างแล้วปีนออกไปชายหนุ่มสองคนที่รออยู่ข้างนอกเมื่อเห็นผมก็ประสานมือคารวะทันทีคุกเข่าข้างเดียวข้าน้อยเจียงเหอข้าน้อยลู่หูซวงคารวะท่านเจ้าสำนักผมจ้องมองพวกเขาพวกเจ้ามาจากเชียนจีเก๋อสินะมาเร็วจริงๆสีหน้าของเจียงเหอและลู่หูซวงเปลี่ยนไปเล็กน้อยรีบกล่าวขออภัยโทษผมบอกให้พวกเขาลุกขึ้นสั่งการไปว่ารีบไปสืบมาเดี๋ยวนี้ข้าต้องการรู้ว่าใครคือคนลึกลับที่ลงมือกับตระกูลหลินเมื่อสิบปีก่อนแล้วก็หาทางตามหาน้องสาวข้าหลินเสวียให้เจอหลังจากพวกเขารับคำสั่งผมก็โบกมือให้พวกเขาจากไปส่วนตัวเองก็รีบกลับเข้าห้องไปอย่างรวดเร็วเพราะเรื่องที่ผมจะแก้แค้นให้ตระกูลหลินไม่สามารถให้แม่บุญธรรมรู้ได้เดี๋ยวท่านจะเป็นห่วงวันรุ่งขึ้นหลังจากผมตื่นนอนก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยผมรีบโทรหาแม่บุญธรรมถึงได้รู้ว่าพวกเขาทั้งสามคนพ่อแม่ลูกไปที่โรงแรมเจียงหยางแกรนนานแล้วผมรีบบอกแม่บุญธรรมครับพวกท่านรอผมก่อนผมกำลังไปเดี๋ยวนี้แล้วก็วางสายไปกัวเสี่ยวอย่าได้ยินเสียงผมแว่วๆก็ถามแม่บุญธรรมแม่บุญธรรมบอกตามตรงห้าวเอ๋อบอกว่าเขาจะมาแม่บุญธรรมในใจค่อนข้างยินดีรู้สึกว่าคำพูดเมื่อคืนได้ผลแล้วคิดว่าผมอยากจะก้าวหน้าแม้ว่าจะเข้างานฉลองไม่ได้มีท่าทีแบบนี้ก็ยังดีกัวเสี่ยวอย่ากลับทำหน้าไม่พอใจแม่คะแม่ไม่ได้บอกเขาเหรอว่าอย่ามากัวจื้อกังกลับพูดว่า เขามาก็ดีเหมือนกันจะได้ให้เขารู้จักความเป็นจริงพอดีกัวเสี่ยวยารู้สึกว่าพ่อพูดถูกอีกอย่างเมื่อกี้ตอนอยู่บนรถแม่บุญธรรมบอกเธอแล้วว่าได้บอกเรื่องสัญญามั่นหมายกับผมแล้วเรื่องนี้ยิ่งทำให้เธอเกลียดผมมากขึ้นถ้าถือโอกาสนี้ทำให้ผมรู้ตัวแล้วถอยไปเองได้ก็ไม่เลวงานฉลองกำลังจะเริ่มแล้วเสี่ยวยาลูกรีบโทรหาคุณชายหลี่ถามสถานการณ์เร็วเข้ากัวเสี่ยวยาบอกว่าเพิ่งส่งข้อความให้คุณชายหลี่ยังไม่ได้รับการตอบกลับในตอนนั้นเองรถหรูคันหนึ่งก็วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วหลี่จวินอีเดินลงจากรถกัวเสี่ยวยารีบวิ่งเข้าไปแนะนำพ่อแม่หลังจากหลี่จวินอีทักทายเสร็จก็ดึงเธอไปข้างๆทำหน้าลำบากใจพูดว่าเสี่ยวยาผมไม่ได้บอกเหรอว่าอย่างมากที่สุดก็หาบัตรเชิญได้แค่ใบเดียวกัวเสี่ยวยาอธิบายว่าเพื่อให้พ่อเข้าร่วมบริษัทของพ่อกำลังลำบากต้องการเงินลงทุนด่วนหลี่จวินอีตำหนิเธอว่าไม่บอกแต่เนิ่นๆยังบอกอีกว่าถ้ารู้เร็วกว่านี้อาศัยตำแหน่งของตัวเองในสมาคมการค้าสีทะเลลงทุนให้บริษัทลุงกัวสักสองสามล้านไม่ใช่ปัญหากัวเสี่ยวยาทั้งประหลาดใจและดีใจแต่หลี่จวินอีพูดเสียงเบาลงต่อว่าผู้แทนพิเศษของสมาคมการค้าสีทะเลกำลังจะมาถึงเจียงหยางเวลานี้จะเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้กัวเสี่ยวยาเสียใจอย่างยิ่งโทษตัวเองที่ไม่ติดต่อคุณชายหลี่แต่เนิ่นๆหลี่จวินอีบอกว่ายังมีธุระต้องไปทำบัตรเชิญมีแค่ใบเดียวให้พวกเขาตัดสินใจกันเองว่าจะให้ใครไปแล้วก็จากไปกัวเสี่ยวยารีบยื่นบัตรเชิญให้กัวจื้อกังพ่อคะพ่อรีบเข้าไปเถอะค่ะพอดีตอนนั้นผมเรียกแท็กซี่มาถึงทักทายพวกเขากัวเสี่ยวยาพูดอย่างไม่สบอารมณ์ลินห้าวเมื่อวานแกไม่ได้บอกเหรอว่าแกพาพวกเราเข้าไปได้ผมตอบว่าพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมครับพวกท่านตามผมมาผมจะพาพวกท่านเข้างานฉลองเองพูดจบก็กำลังจะเดินเข้าบริเวณจัดงานฉลองแม่บุญธรรมรีบห้ามผมไว้ห้าวเอ๋อลูกอย่าก่อเรื่องนะสถานการณ์แบบนี้ถ้าก่อเรื่องวุ่นวายจะหัวหลุดจากบ่านะกัวจื้อกังโกรธจัดตะคอกใส่ผมหลินห้าวแกอยากตายคนเดียวก็อย่าลากพวกเราไปด้วยคนที่เข้าร่วมงานฉลองล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของเจียงหยางยังมีสี่ราชามังกรแห่งบรรพชนมังกรอีกตัวเอกของวันนี้คือเทียนเจียวที่มาจากต่างแดนสถานะน่ากลัวมากแกก่อเรื่องทำให้เทียนเจียวโกรธไม่มีใครช่วยแกได้หรอกเขากำชับแม่บุญธรรมอีกครั้งสู้สู้เธอคอยดูเขาไว้ให้ดีหน่อยวันนี้อย่าให้เขาก่อเรื่องมั่วซั่วนะไม่งั้นทั้งตระกูลหลินและตระกูลกัวต้องเดือดร้อนไปด้วยพูดจบก็ถือบัตรเชิญเดินเข้าไปแม่บุญธรรมปลอบผมห้าวเอ๋อลูกมีความทะเยอทะยานเป็นเรื่องดีแต่สถานการณ์วันนี้ไม่เหมาะสมกัวเสี่ยวยาก็อยู่ข้างๆเยอะๆใช่สิไม่ดูตัวเองเลยว่าเป็นใครขนาดฉันยังเข้าไม่ได้แกยิ่งไม่มีสิทธิ์แม่บุญธรรมพูดต่อห้าวเอ๋อแม่บุญธรรมทำเพื่อลูกนะอย่าคิดจะเข้าไปเลยแม่บุญธรรมส่งลูกกลับบ้านนะแต่ผมคือเทียนเจียวที่พวกเขาพูดถึงนั่นแหละเป็นตัวเอกของวันนี้งานฉลองนี้ไม่มีผมไม่ได้แม่บุญธรรมไม่รู้เรื่องพวกนี้เห็นผมไม่ยอมกลับก็ลากผมไปทางลานจอดรถผมรีบพูดแม่บุญธรรมครับผมไปไม่ได้จริงๆถ้าผมไปแล้วงานฉลองก็จัดต่อไม่ได้นะครับกัวเสี่ยวอย่าหมดความอดทนแม่คะแม่ไม่ต้องห้ามแล้วปล่อยให้เขาลองไปดูสิคะรอปภ ไม่ให้เขาเข้าหรอกเขาอยากก่อเรื่องก็ไม่มีโอกาสหรอกค่ะแม่บุญธรรมรู้สึกว่านิสัยชอบขี้โม้ของผมต้องแก้ได้ยินเธอพูดแบบนั้นก็เลยไม่ห้ามผมแล้วผมกำลังเตรียมจะเดินเข้าโรงแรมลู่หูซวงโทรศัพท์มาแนะนำผมว่าอยากเข้าร่วมงานฉลองบอกว่าปีนั้นที่ตระกูลหลินถูกทำลายมีคนของเจียงหยางเข้าร่วมด้วยก่อนที่รายชื่อจะได้รับการยืนยันการปรากฏตัวของผมอาจทำให้ศัตรูไหวตัวทันผมเห็นว่ามีเหตุผลจึงสั่งเขาให้จินเฟยเอ๋อเข้าร่วมแทนผมจากนั้นก็เตรียมจะจากไปกัวเสี่ยวอย่าเห็นผมกลับมาก็พูดอย่างสะใจนี่แกไม่ใช่ว่าเก่งนักเหรอพาพวกเราเข้าไปได้ไม่ใช่หรือไงทำไมกลับมาแล้วล่ะผมยักไหล่จู่ๆผมก็ไม่อยากเข้าแล้วสถานการณ์แบบนี้น่าเบื่อแม่บุญธรรมดึงกัวเสี่ยวอย่าแล้วพูดพวกเธอสองคนนี่เป็นคู่กัดกันจริงๆเจอหน้ากันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีเสี่ยวอย่าพ่อของลูกกำลังร่วมงานฉลองอยู่แม่ต้องกลับบริษัทห้าวเอ๋อเพิ่งกลับมาลูกพาเขาไปเดินดูรอบๆทำความคุ้นเคยหน่อยสิกัวเสี่ยวอย่าไม่เต็มใจกำลังจะปฏิเสธก็ถูกแม่บุญธรรมขัดจังหวะตกลงตามนี้นะแม่บุญธรรมยื่นบัตรธนาคารให้ผมอีกใบห้าวเอ๋อบัตรนี้ลูกเอาไว้ข้างในเป็นเงินค่าขนมไม่ต้องประหยัดนะหน้าที่ดูแลเสี่ยวอย่ามอบให้ลูกแล้วนะพูดจบก็ขับรถออกไปกัวเสี่ยวอย่าทำหน้าจนปัญญาถลึงตาใส่ผมอย่างโกรธเคืองนี่ไอ้ขอทานเหม็นอย่าตามฉันมานะเงินนี่เป็นของบ้านฉันแกห้ามใช้นะพูดจบก็แย่งบัตรธนาคารไปผมพูดอย่างจนปัญญาแม่บุญธรรมให้ผมดูแลคุณไม่ตามแล้วจะดูแลยังไงกัวเสี่ยวอย่ากรอกตาช่วยแกเหรอไม่ทำร้ายฉันก็ขอบคุณฟ้าดินแล้วตอนนั้นเองเพื่อนสนิทของเธอเฮ่ออันอันโทรมาบอกว่าได้ข้อมูลของสมาคมการค้าสีทะเลมาแล้วอาจจะช่วยในการสมัครงานพรุ่งนี้ได้นัดเจอเธอที่เดิมกัวเสี่ยวอย่าวางสายแล้วก็เตือนผมอีกครั้งว่าห้ามตามไปแล้วก็เดินจากไปผมทำได้แค่มองตามเธอเดินออกจากโรงแรมไปอีกด้านหนึ่งงานฉลองเริ่มขึ้นทุกคนพบว่าเทียนเจียวที่ได้รับการต้อนรับคือจินเฟยเอ๋อถึงแม้เธอจะเป็นราชินีแห่งวงการธุรกิจ และผู้แทนพิเศษของสมาคมการค้าสี่ทะเลแต่ก็ยังไม่คู่ควรพอที่จะให้บรรพชนมังกรและสี่ราชามังกรมาต้อนรับด้วยตนเองทุกคนสงสัยแต่ก็ทำได้แค่ยอมรับคำอธิบายอย่างเป็นทางการผมกำลังคิดอยู่ว่าควรจะแอบตามกัวเสี่ยวอย่าไปเพื่อปกป้องเธอดีไหมลู่หูซวงก็โทรมาบอกว่าเตรียมที่พักให้ผมไว้ที่ภูเขาหลงหูแล้วถามว่าผมอยากไปดูไหมผมกำลังว่างอยู่พอดีและไม่อยากมีเรื่องกับกัวเสี่ยวอย่าเลยตอบตกลงไปพอขึ้นรถลู่หูซวงก็บอกผมว่าเจียงเหอมีข่าวมาแจ้งปีนั้นที่ตระกูลหลินถูกล้างตระกูลเกาหมิงหยวนแห่งตระกูลเกาในเจียงหยางมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยผมทำหน้าเคร่งขรึมพูดว่าดีมากเกาหมิงหยวน